ราคาประกัน2บวกกับ 3 ต่างกันไม่เยอะ แต่ว่าความคุ้มครองเนี่ยแตกต่างกันเยอะเลยนะคะ มาฟังทางนี้ค่ะ ครูขวัญมีอะไรจะเล่าให้ฟัง ประกัน2บวกค่ะจะคุ้มครองรถของเราในกรณีที่รถชนแบบมีคู่กรณี แต่ถ้าเป็นประกันชั้น 3 นะคะ จะคุ้มครองเฉพาะแค่รถคู่กรณีเท่านั้นค่ะ และนี่แหละค่ะคือสิ่งที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลย
ครูขวัญเป็นคนที่ใช้รถในการเดินทางบ่อยมาก ขับรถมาหลายปี ต้องไปหลายที่ พอประกันใกล้จะหมดแล้วก็เลยต้องหาข้อมูลกันหน่อย จะให้จ่ายประกันรถชั้นหนึ่งก็ดูจะแพงเกินความจำเป็น หรือจะทำประกันชั้น 3 ราคาก็ถูกจริง แต่แทบไม่คุ้มครองเท่าไหร่ กรณีไปชนรถคนอื่นมา ก็ยังต้องมาจ่ายค่าซ่อมรถตัวเองอยู่ดี หรือกลัวว่าอยู่ๆรถไฟไหม้เข้าเนื้ออ่วมเลยนะ ครูขวัญก็เลยคิดว่าประกันรถชั้น2บวกคือตอบโจทย์สุดๆ อุ่นใจแต่สบายกระเป๋า
อย่างอันนี้ค่ะ ประกันภัยรถยนต์ธนชาต2บวกฟิต คุ้มครองในกรณีที่รถชนรถ คุ้มครองทั้งรถเราแล้วก็รถคู่กรณีเลย รถหายไฟไหม้เหมือนประกันชั้นหนึ่งเลยทุกคน ไม่ต้องตรวจสภาพรถก่อนทำประกันค่ะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง เบี้ยประกันถูกมาก ไม่ต้องจ่ายแพงเหมือนประกันชั้นหนึ่ง แต่ว่าความคุ้มครองนะคะ แทบจะคล้ายกันเลย ตอบโจทย์คนใช้รถใช้ถนนบ่อยๆแบบครูขวัญมากเลยค่ะ อุบัติเหตุนะคะ เกิดขึ้นได้เสมอเลย มีประกันไว้สบายใจกว่า เพียงเลือกให้ตรงกับความต้องการและงบประมาณของตัวเองได้เลย สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ เพียงโทร 1519 หรือติดต่อนายหน้าใกล้บ้านคุณได้เลย หรือกรณีซื้อประกันออนไลน์ค่ะ สามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์ธนชาตประกันภัยนี่เลย